อาริกาโตโกไซมัสเซสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมบาสและวัน
What happened?
นี้มาอยู่กับในเกมอา
Where's everybody gone?
ระอาบิลลี่
What happened to the factory?
<laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมบาสและวันนี้อยู่กับเกม ติ๊ดติ๊ด <laughs> โอเค จากเมื่อกี้ได้ยินเสียงประหลาด ไหนมาดู เออ โอ้ ว้าว <laughs> ไปกูไป ต้องเข้าไปดูนะฮะ
Ugh,
โอ้ บ๊อบบี้
Bobby? What happened to you?
คุณเหรอ วิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งเร็วกูไม่อยู่อยู่แล้วเอ้ยวิ่งเอาตีให้วิ่งกลับมาตีเหรอบ๊อบบี้บ๊อบบี้
Bobby, I'm so sorry.
โอ้บ๊อบบี้จะขอโทษ
What the hell happened here?
เกิด อะไรขึ้น เกิดอะไรโอ้ โห
My God!
คุณพระช่วย ความหวังโลโก้อะไรดู คนส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อและเป็นของเดิมได้ก็ส่งเดิมได้ ฉันเป็น
I used to be a Marine, but I just see how
เคยเป็นนี้ได้ โอ้ เฮ้ยมีรั้วไอ้ เอ้ยกัดกูบ่ได้ดอก <laughs> อุ้ย เสียงน่ากลัวมาก โอเค ทำลายกล่องไม้จะได้ ทำลายกล่อง อู้ โอ้ เป็นยา ผมนี่ชอบ <laughs> เฮ้ยไอ้ซอมบี้หน้าโง่โอ้โห ก็ไม่เท่าไหร่นี่ โอ้ อย่างนี้คนดูคงเบื่อแบบมันไม่เท่าไหร่แบบนี้ อ๋อฮะ โอเคก็ดูไม่มีอะไรนะก็ตีตีไปเรื่อยๆ ก็ดูไม่มีอะไร ก็แค่ตี ปึ๊บปั๊บปึ๊บเจออีกแล้ว โอ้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  <coughs> โอเค เฮ้ยนี่คือตีได้หมดเลยหรือเปล่าไอ้นี่ตีได้ไหม ไม่ได้โอ้ยเชี่ย โอ้ไอโบไอโบไอโบมึงมา เจอไอโบด้วย แย่ ซอมบี้หมา ซอมบี้ โอ้ วันนี้ถ้าเจอตัวแบบนี้นะ ไม่ไหวไม่ไหว ขอกลับบ้านดีกว่า เมื่อกี้ได้เสื้อโอ้ โอ้ ไม่เข้าใจเลย <laughs> ก็ไม่เข้าใจอยู่ดี ว่ามันคืออะไรจะสื่อความหมายว่าอะไรกัน เอาเป็นว่าเราเน้นฟาร์มแล้วกัน โอ้ยซอมบี้ อุ๊ยเวล2แล้วโอ้โห สบายแล้วกู มันง่ายไปหรือเปล่า แล้ว อ่ะโอเคช่างมันไป โอ้เสียงอย่างดังเลยเว้ยเสียงดังมากเสียงดังมาก ปิดปิด มาดิบ๊อบบี้โอ้โหกี่คนเนี่ย เฮ้ยบ๊อบบี้กี่คนละครับเนี่ย มีบ๊อบกี่คนวะ เราช่างตีไปตีตีไป เรานี่เป็นถึงอดีตทหารโอ้ กลับบ้านแล้ว <laughs> กูกลับให้ป๊อบบี้ กูกลับให้ป๊อบบี้กินกูดีกว่า อะไรวะเนี่ย ทำไมโอ้ทำไมมีศพเยอะขนาดนี้ กูจะรู้ไหมล่ะ กูเพิ่งมีศพเยอะมากกว่าที่คิด ที่นี่โรงงานกลายเป็นศพว้าว ไม่ใช่แค่ศพเยอะมากบ๊อบบี้ก็เยอะมาก โอ้โหบ๊อบ ทำไมบ๊อบบี้เยอะจังวะนี่อะไรอะ แย่ สยอง โอเค อะไรโปรดระวัง รถไร้คนขับเกิดขัดข้องโอ้โห ไร้คนขับ อะแชบอะเชิบ ง่ายง่าย อู้หู เสียวเสียว คนผมลุกสู้เลยเมื่อกี้นี่ โอ้โหกูจะหลบทางไหนโอ้ ไอ้ชึบชวับ มันกดวิ่งก็ไม่ได้ไอ้โอ้โหมึง แทนที่มึงจะวิ่งมึงเดินต๊อกต๊อกต๊อกมีการบันทึกเอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไร มีเสียงดนตรีแบบนี้ไม่น่าไว้วางใจ เจอแล้ว รู้สบายอย่าง แต่เมื่อกี้มันบอกบันทึกบันทึกทำไม มีบอสเหรอ ไม่เอานะอย่างนั้นไม่เอานะ no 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 เฮ้ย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  หน้าจอกูกระตุก <laughs> หรือในเกม <laughs> กระตุก โอ้ เขาเรียกว่าเทคโนโลยี คุณดูความสามารถในปี 2025 โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> ปัจจุบันไม่เห็นมี <laughs> เอ้ยเอ้ยผู้รอดชีวิต เฮ้ยพี่น้องคุณยังรอดอยู่ไหม โอ้บัตรตำรวจบาดเจ็บโอ้ฉันยังมีชีวิตอยู่รอดอยู่ ในสุดฉันก็ได้พบผู้รอดชีวิตพวกเราไปจากที่นี่กันเถอะ ไม่ต้องเปลืองแรงฉันโดนกัดหลายทีแล้วตำรวจโดนกัด อะไรตัวละคร <laughs> กูขึ้นชื่ออะไรเนี่ย ตายเถอะพวกสัตว์ประหลาด <laughs> มันคืออะไรกัน ตำรวจและบัตร <laughs> กูจะอ่านทำนี่ทำไมวะ พวกมันเคยเป็นคน ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้แล้ว ฉันก็จะกลายเป็นเหมือนพวกมัน โอ้ พบปืนกระบอกนี้ ยิงมาโอ้ยเซ็นเซอร์เลยไหมเนี่ย และก็หนีไปจากที่นี่ซะ โอ้โห อ่ะ เราต้องส่งตำรวจนะครับ ฉันทำไม่ได้ มากับฉันเถอะ ยิงมาที่ฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้ว ก็ได้ ฉันจุดไฟเผาศพคุณ <laughs> เพื่อพวกสัตว์ประหลาดพวกนั้นจะไม่มีวันจะได้เข้ามากินใกล้อะไรไม่รู้ไม่รู้ ตายเถอะ โอ้ ขอซ้ำสักทีได้ไหม <laughs> ขอซ้ำได้ไหมเฮ้ย มีปืนและ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัว เชื่อไหม เราไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว เรามีปืน แล้วก็มีกระสุน กระสุน200 นัด เก็บเอาไว้ดีกว่า ไม่ใช้หรอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิ มาดิ ไอ้นี่ หมา หมาโบ หมาโบ นี่เนี่ย นี่ นี่ เมื่อไหร่ตายวะ เฮ้ย พากไปก็ อ้าว ทำไมยามันเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย คืออะไรวะ อ๋อ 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 เข้าใจแล้ว รู้สึกฉลาดขึ้น <laughs> เริ่มรู้สึกฉลาดขึ้นแล้ว เอ้ยโอ้โห บ๊อบบี้อีกแล้ว เจอแต่ไอ้อะไรวะ อะไรอะโอ้โห โอ้โห no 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 ตัวอะไร ตัวอะไร ค้างคาวเหรอ ตัว วิ บ้าบอ บ้าบอคอหมูย่าง ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เอ้า และอันนี้มันปุ่มอะไรวะเนี่ย <laughs> มีแต่ความพิศงง โอ้ หาคีราชัน เสียง <laughs> อะไรอีกแล้ว กูว่ากูปิดเสียงตัวละคร กูยังต้องมาเจอเสียงดนตรีอีก <laughs> ให้ตายเถอะ ไม่ไหว เฮ้ย ทุกคนเห็นเหมือนที่ผมเห็นปะ เฮ้ย มีคนแอบมานอนอู้งานเว้ย <laughs> เอ้ยนาย นายมีของปะ เรารู้ว่านายมีของนะ ตานายแดงมากเลย <laughs> อย่าไปดีกว่า จะโดนแบนเนาะ ปิดเสียงเพลงด้วยได้ไหม กูเริ่มรำคาญแล้ว เริ่มรำคาญเสียงเพลงแล้ว โอ้โห ปิด คือแบบปิดให้หมดเลย ไม่ต้องมีเสียงอะไร มีแต่เสียงกูเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูใส่เพลงประกอบมันก็ได้ ติ๊ง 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 ไอ้โบยฮะเออมา มา come on come on ฮาคิราชัน โดนฮาคิราชันเป็นไง นี่ไง ขอบคุณสำหรับทรัพยากรอันมีค่า ขอบคุณ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเรืองแสงทำไมมันเรืองแสงทำไมมันเรืองแสงทำไมเกิดคำถามได้แค่เหตุผลเดียวทำไมถึงเรืองแสง โหย มึงใครเนี่ยมึงฮาคิราชัน <laughs> ฮาคิไงโดนไปซะ เอ้ย ฮาคิไง นี่ไง นี่หลับไปเลยไป เรียบร้อยอู้ของอย่างเยอะเลย ได้รองเท้ามาด้วย เพิ่มความเสียหาย สุดยอดเลย เฮ้ย อ๋อ อ๋อ มันอ๋อ แล้วก็แบบ เออ คืออะไรวะ โอเค ไม่ค่อยเข้าใจ แต่จะพยายาม ปะป้าแบบทางไหนวะเนี่ย อ๋อ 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 วู้ อีกา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ หึ เอ๊ะ ทำไม รูปนี้มันดูคุ้นๆตาจังวะ เฮ้ย มันเคยเห็นจากที่ไหนอะ คิดไปเองวะ อ่ะฮะ โอ้ ตกใจ ไอ้เชี่ย ตกใจกับเสียงเพลง <laughs> เสียงก็ดังชิบหาย เดี๋ยวไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว เสียงดนตรีปิดแม่ง <laughs> ปิดไปด้วย <laughs> ไม่ต้องได้ยิน ไม่ต้องอะไร ฟังแต่เสียงกูเนี่ย ผมไม่ใช่พวกที่ โอ๊ย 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 นี่มันตัวบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้โห เอเลี่ยนนะ ไม่ใช่ซอมบี้นะ เอเลี่ยนชัดๆ ต้องขอแก้ตัวก่อนว่า โอเค ใหญ่แยงจัง ต้องขอแก้ตัวเลยว่าผมไม่ใช่คนกลัวผีหรือกลัวอะไรแบบนี้นะฮะ ที่ปิดเสียงไม่ใช่ที่ปิดเสียงไม่ใช่ว่าผมกลัว ผมแค่หนวกหู โอเค เข้าใจกันด้วย ไม่ได้กลัว แค่หนวกหู อีอี <laughs> เฮ้ย โอ้ สายฟาร์มที่แท้ทรู โอ้ เฮียแม่งปอก หลอน ผมหลอนไปหมดแล้ว หมอ กลับไปไอ้ตา กลับไปเว้ย เออ โว้โว้ ตายเหอะ เอา เอ้ยโอ้ โอ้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 เย่โอ้โอ้เย่ นี่แหละสิ่งที่ฉันต้องการ ทรัพยากร แล้วกูกดเปลี่ยนเป็นใช้อันนี้นะมันเปลี่ยนอะไรของมันนักหนาวเนี่ย เปลี่ยน ระวังอือฮึ ระวังอะไรอะทำไมพูดอย่างกับตก พูดอย่างกับถ้าผมเดินล้นไปเนี่ยมันจะตกอะ เธอ เดี๋ยวมันตกได้วะ <laughs> ไม่กล้าเสี่ยงเลย โอ้สุดยอดโอ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โห my god มีอย่างนี้ด้วย เออ อุ้ยเชี่ย โดนได้ไงวะ หลบยังโดนเออโอ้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  โอ้ เสียวตกก็เสียวตก อุกกาบาตก็จะมาโอ้ ใจเย็นๆพุทโธสังโฆโอ้ย เฮ้ย จุ๊บจุ๊บโอ้โหจะมันเดินได้ เชี่ย กูรอดแล้วกูรอดแล้วกูรอดแล้วกูไม่อยู่แล้วจ้าโอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาไอ้นุ่นลงมาแล้ว รีบเกิดข้อขัดข้องอีกครับมึงขัดข้องตลอดเลย มึงมีเทคโนโลยีขนาดนี้มึงขัดข้องได้ไงโว้ สบาย แบบนี้สบายทั้งวันยังได้นี่ คำคมมาเวล เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้สุดยอดเลยฉันขอละกัน สีม่วงสีม่วงสีม่วง สี ไม่เคยผิดหวังจริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ สบาย บอกแล้วทั้งวันยังได้ นี่มาขอลองหน่อย เฮ้ยบ๊อบปี้อีกแล้ว damage แค่เนี้ย กูใช้กระบองดีกว่า ไง damage กูมาแค่เนี้ย โอ้ มาบ๊อบ ไอ้บ๊อบ ทำไมบ๊อบบี้มันเยอะขนาดนี้ไม่เข้าใจโอ้ my god อย่าเข้ามาผมมีกระบอง มันง่ายไปป่ะ ขอยากกว่านี้หน่อยได้ป่ะ ฮะ ศัตรูหมายเลข7โอ้ ไอตัวพ่นยาพิษอีกแล้ว มึงขี้โกงมึงบินได้แล้วกูจะ เฮ้ย What the fuck กราฟิกอะไรเนี่ย บอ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 ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ย นี่ไง เวลเสียเอ้ยได้ skill วิ่ง ตอนแรกคิดว่ามันไม่มีนะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยซันนี่เฮลเกต ซันนี่เฮลเกต โอ้ยพี่สัน โอ้ my god จริงๆ2 บวก 2ที่ <laughs> อย่าเข้ามา ผมมีฮาคิ อย่าโอ้ย พี่ซัน พี่ซันมีพลังป้องกัน ผมไม่อยากทำพี่นะ ผมบอกผมไม่อยากทำพี่นะ พี่ซันอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไง โอ้ พี่ซันตัวแตก <laughs> แต่เขาให้สิ่งที่มีค่ากับเรามา ไหนเอาเนี่ย AK ลาก่อนพี่เอาไปไหนวะ <laughs> พี่ซันหาย โอ้วาร์ปได้ด้วยพี่กู เอ้ยพวกมึง มึงทำให้พี่ซันกลายเป็นซอมบี้ กูไม่เอาพวกมึงไว้แน่ เย้ย โอ้ย damage มันก็รุนแรงเหลือเกิน โอ้ยไอ้บ๊อบ อะไรกันเนี่ย โอ้ย พระเจ้าอะไรนักหนาครับโอ้ย หมาพุทธพุทธ เฮ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจ้าปล่อยผมไปเถอะ โอ้ยเชี่ยกูยัง ตกใจอยู่เลย มีคนมาแนน <laughs> มานอนอุ้ยแล้วมึงนะ อย่าเข้ามาฉันมีพลัง กระบองคมแฝด เปี้ยงมาสักที เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่สนใจละ อืมอิ่มอ่ะโอ้ อิ่มอร่อยทั้งครอบครัวคามานิโมโตะทุบได้เปล่า อ้าวเสร็จโจร แค่ทุบได้ผมก็พร้อมจะฟาร์มทั้งหมด ไอ้เจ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  Oh my god นี่มันสมบัติ คือถ้าคนที่เป็นที่สายฟาร์มนะครับเขาจะรู้ดีเลยว่าการเจออะไรแบบนี้นี่คือแบบ สมบัติชั้นดีเลย เอ้ย โอ้ โคตรเจ๋ง นี่เป็นเกมในฝันชัดๆ โอ้โห ฟาร์ม บ๊อบบี้พาฉันออกไปจากที่นี่ ฉันไม่อยากอยู่แล้ว มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ประตูใหญ่โรงงานแล้วโอเค บ๊อบเร็วๆหน่อยดิ <coughs> จุบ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  นานจังวะบ๊อบ ลาก่อนบ๊อบบี้ ฉันจะไปสู่อิสรภาพ อิสรภาพของฉัน เนี่ย อิสรภาพมันต้องแวะฟาร์ม อิสรภาพของ ถอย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 บ๊อบบ๊อบบ๊อบไอ้บ๊อบมึงกลับมารับกูก่อน โอ้ยบ๊อบมึงกลับมารับกูเดี๋ยวนี้เลยไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ มึงกลับมา ออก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 ไอ้บ๊อบออกเรือ ไอ้บ๊อบออกเรือพวกมึงไม่ตกกันหน่อยหรอวะ โอ้ย my god มาเอามา เข้ามา ไม่ไหวแล้วมึงเข้ามา มึงเข้ามาให้หมดนี้อือ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ ให้ตายเถอะ โอ้โหพวก เอาตัวรอด แน่นอนครับกูไล่ทุบทุกอันที่กูอะไรทุบได้กูทุบหมดอะไม่ตัวรอดก็บ้าแล้ว อีกา แต่ มันจะลุกมาเปล่าวะเอ๊ะเอ๊ะ มันไม่ลุกแต่โว้โห ไอโบไอโบไกลพัน นี่ ไอ้น้องโบอย่าเข้ามาพี่มีปืน มึงฟังที่กูพูดไม่ได้อย่าบอกอย่าเข้ามา ไปแล้ว อย่าเข้ามาขอร้อง บอกว่าอย่าเข้ามา ตาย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 ทุยทุย แล้วก็โอ้ โบมึงรีบตายตายไปดิ โอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหมาลอยฟ้า อะไรวะเมื่อกี้หมามันลอยฟ้าได้ด้วยเหรอวะ เมื่อกี้อะไรงงงงตึ๊บเลย หนึ่งสองหนึ่งสอง อ้าว <laughs> คือมึงขยับมาจากตรงนู้นเพื่อมาตรงนี้ทำไมมึงไม่พากูออกไปเลย กูเริ่มสงสัยมึงแล้วบ๊อบนะ มึงเป็นเพื่อนกูจริงปะเนี่ย อย่ากูรู้นะมึงหลอกกูอ่ะมึงหลอกกูมาฆ่าใช่ไหมเนี่ย ทำไมที่แปลกๆแจ้งเตือนแจ้งเตือน <laughs> โอ้ยป้องกันมนุษย์เตือนเครื่องจักร เกิดข้อผิดพลาดควบคุมปลอดภัยของมนุษย์ กำจัดเป้าหมายหมายก็ให้ตายเถอะฉันเป็นมนุษย์ <laughs> กูเป็นมนุษย์มึงจะทำกูทำไม โอ้ย เดี๋ยว กูถามจริงโรงงาน มึงทำโรงงานอะไรเนี่ย นี่มันโรงงานอะไรวะเนี่ย ทำไมมีไอ้ของแบบนี้ โอ้ยเชี่ย โอ้ยอยากบ๊อบไอ้บ๊อบมึงหลอกกูมาฆ่า ไอ้บ๊อบมึงหลอกกูมาฆ่ามึงเอากูมาฆ่าใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่มันจะตุยไปสักทีสิครับพี่ อย่านะ จู้ตะบังกับกู กระบองคุยเลยนะ นี่เป็นชีวิตจริงที่กูตายตั้งนานแล้วโอ้ย หุ่นยนต์ มันผลิตหุ่นยนต์ได้ด้วย ไม่ระคายผิว มันเริ่มรู้สึกง่ายๆครับเข้ามา อย่าเข้ามา อย่า บอกว่าอย่าเข้ามา เก็บทุกนัด โอ้โห อะไรวะน่ะ ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ2025เจริญขนาดนี้เลยเหรอ ประเทศไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย ระดับมึงอะ กระบองคุยนะก็พอแล้วโอ้ประสบความสำเร็จ เอ้า ยังเหลืออีก เออเย่ สบายเนี่ย อันนี้ อ๋อฮะ <coughs> ความเสียหายโอเค เพิ่มความเสียหาย เพิ่มเลือดโอ้ มัน เสียหายอยู่แล้ว เรามันสายโจมตีเลยแล้วก็ ทุกคนเห็นมันที่ผมเห็นไหม เห็นมันที่ผมเห็นไหม ตัวละครกูใส่หมวก ตัวละครกูใส่หมวกแล้วเหี้ยเหมือนขอทาน <laughs> มึงแต่งตัวยังไงให้มันดูโทรมกว่าเดิมวะ โอ้ เดี๋ยว มันแต่งตัวยังไงให้มันดูโทรมขนาดนี้ได้วะเนี่ย ปวดหัวเลยนะเนี่ย โอ้มึงอย่างไร มึงนะหลอกกูมาฆ่านะบ๊อบนะ ขอร้องพากูออกไปสักทีกูไม่ไหวแล้วที่นี่มันแบบ มันสยองเกินไป ในที่สุด โชคดีบ๊อบเราจะจดจำนาย ไม่เสียเวลา ไม่เสียใจอะไรไม่รู้ เอาล่ะครับในที่สุดก็มาถึง จุด อะไรนะ <laughs> เอาง่ายๆใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและลิ้นผมไม่ได้เป็นร้อนในจุ๊บๆ